แกงป่าปลาบึกจ้า ซื้อปลาบึกมา ไม่ได้กินนานมากแล้วค่ะ วันนี้แกงซะหน่อย แต่ผักไม่ได้ครบเครื่องเท่าไหร่นะคะ มีเท่าไหร่ในตู้ก็ใส่ไป แต่ละผักนะคะ ใส่ มีในตู้แค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ ใส่เนื้อปลาไปได้สักพักแล้วยายก็จะใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มค่ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยข่าสามแว่นนะคะ ฟักทองก็ไม่มีค่ะ ยายจะใส่เป็น มันฝรั่งแทนนะคะ แทนฟักทองค่ะ น่าจะได้เหมือนกันเนาะ มะเขือก็ไม่มีนะคะ <laughs> ผักสวนครัวยายยังไม่ได้ออกผลผลิตนะคะกำลังเริ่มงามค่ะ เพราะยายเพิ่งปลูกได้10 กว่าวันนะคะ10 กว่าวัน ใส่กระชายไปค่ะ กระชายก็มีปลูกอยู่แล้วนะคะ กระชายที่บ้านเราเอง ถอนมา ถั่วฝักยาวยายก็จะใส่ทีหลังนะคะ ยายก็จะใส่ พริกหยวกลงไปก่อนนะคะพริกหยวกนี่ซื้อจ้ายายปลูกอยู่แต่ยังไม่ได้ออกลูกเลย ออกอยู่ต้นหนึ่งสองลูกไม่พอเก็บหรอกค่ะ ยังเล็กๆอยู่เนาะ ก็กินของที่ตลาดเราไปก่อนอุดหนุน พ่อค้าแม่ค้าไปก่อนนะคะ ต่อไปก็จะพอได้เก็บได้ปรุงอาหารให้ เพื่อนๆดูอยู่ค่ะ ผักในสวนครัวของยาย เริ่มงามแล้วแหละ พริกก็เริ่มติดดอกแล้วค่ะ ผักบุ้งก็เริ่มงามใกล้จะได้ผัดแล้วค่ะ กินคอส กินโอ๊ก กำลังงามเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่พอจะเก็บปีใหม่นี้น่าจะกำลังกินพอดีเลยค่ะ รอให้เดือดสักพักก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ผักอย่างอื่นอีกที เริ่มสุกแล้วจ้า ยายก็จะใส่ ถั่วฝักยาวลงไป มีผักไม่กี่อย่างเลย แกงป่ายาย ถั่วลันเตาข้าวโพดอ่อน ฟักทองมะเขือเปราะก็ไม่มีนะคะ ยายใส่มันฝรั่งแทนฟักทองไปเนาะ ถั่วลันเตาก็ถั่วฝักยาวเรานี่แหละ ทำกินเองง่ายๆไม่ต้องครบเครื่องก็อร่อยแล้วเนาะ นี่ น่าทานไหมคะ ยายใส่พริกแกงใต้นะคะใส่กะปิใส่ เกลือลงไป1ช้อนชานะคะแล้วก็ ชูรส1ช้อนกาแฟ น้ำตาลปี๊บ1ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนกาแฟนะคะ นี่แล้วก็ปรุงรสเพิ่มใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลาเพิ่มเอานะคะ น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย แกงป่าปลาบึกค่ะ ซื้อมา เนื้อปลาบึกไปตลาดนัดแล้วก็ซื้อมาค่ะ ดูหน่อไม้ น่ากินมาก หน่อไม้อ่อนๆ หน่อไม้ก็ซื้อมาค่ะ <laughs> ยายชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก แต่สักพักยายก็จะใส่นี่ค่ะ ชะอมใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อร่อยเลิศเลย ใส่ชะอมลงไปเลย ใส่ใบกะเพราลงไปเลย แล้วก็ใบมะกรูดที่เราปลูกเองกะเพราปลูกเอง ชะอมปลูกเองนะคะ ใส่ลงไปโลด แซ่บหลาย ก็จะประหยัดพวกผักพวกนี้ค่ะ ลงไปอยู่ก็ไม่กี่บาทหรอก รออีกสักพักหนึ่งผักกำลังงาม แต่ถ้าเก็บมากินกับน้ำพริกกับป่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเก็บแล้วแหละ แต่จะเอามาผัดหรือเอามาแกงยังต้นเล็กอยู่ค่ะ ผักยายที่ปลูกไว้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ แกงป่าปลาบึก